เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ เบ็ดขาดพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เรียบร้อยพี่น้อง
พี่น้อง เดี๋ยวคักบาดนี่
ถือโซ่ดู ตักขึ้นมาเบิ่งก่อน
โอ้ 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 โอ้ย น้องคนมือ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ว่าจะพาไปหาตกปลาครับ กับบ่าวโจ้ ตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่ครับ บ่าวโจ้เพิ่น
สวัสดีครับ มื้อนี้พาไปหาตกปลาครับ มื้อนี้พาพี่น้องไปเบิ่งกัน สักครู่ครับ สักครู่
เดี๋ยวขึ้นรถกันครับ เดี๋ยวเบิ่งอุปกรณ์ตกปลา
สารพัด พี่น้องบ่ยังไงหรอก ชมกันมื้อนี้
มีแนวแก้วะ
บ่กินแก้มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้บ่มีแนวแก้
มื้อนี้งดแนวแก้ครับพี่น้อง งดจ๊วด งดจ๊วด เดี๋ยวไปหาปลาครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ่อเลยครับพี่น้อง ไปครับ
ครับพี่น้อง มื้อนี้มาฮอดบ่อแล้วครับ ชมครับ ชม ชม
ตอนนี้เรามาฮอดบ่อแล้วพี่น้อง ลงไปแล้วสองคัน บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งคันนี้เลย ของบ่าวโจ้ เพิ่นสิลงทางนี้ล่ะ ไกลหมู่เนี่ย
ไกลหมู่เนี่ยครับ บ่มักไกลหมู่
บ่อน้ำกับ หมายนี่ก็บรรยากาศดีครับพี่น้อง
ตกอยู่
มีฮอยคนตกหลายอยู่ ไปดู ไกลดู
ไกลนี่ละ ไกลหลาย
เฮ้ย แจ๋วแจ๋ว
รอชมพี่น้อง รอชมครับ อีกจักหน่อย อีกสักครู่ ในน้ำมีปลาครับ ในนามันต้องมีข้าว มีแท้ละปลาพี่น้อง ในน้ำมีละ
เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับพี่น้องว่าสิได้จักแต้มมื้อนี้
ฟังเสียงว่าวโลด
เอาละครับพี่น้อง ตอนนี้เบ็ดบ่าวโจ้ติดปลาแล้ว
ปลายังล่ะครับ
ตัวใหญ่บ่อยู่นี่
ใหญ่ๆๆ อ้วนครับ อ้วนนะ
โอ้ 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 มีเวลาขึ้นไม่แปลนพี่
เอาละพี่น้อง เอาแล้วครับ
ลุ้นนำกันครับพี่น้อง แต้มแรก แต้มแรก แหกหมาน เฮ้ย
โอ้ ปลาสวาย เอาอยู่บ่วะ
ปลาสวายดีวะ
เอาบ่ เอาบ่พี่น้อง
ตักขึ้นมาเบิ่งก่อน
เขาว่าให้ปล่อยว่าแม่นบ่วะ
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ย น้องคนมือ ตาย
โอ้ คือมือเดี๋ยววะ
ก็บ่หน่อยไปไหนเนาะ ตัวละโลมั้งนี่
ตัวโล เออ แต้มแรก แต้มแรก หมาน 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 เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว คันนี้
ปลาทั้งหมด
เอาแล้ว โจ้ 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 มาขั้นนี้พี่น้อง อยู่บ่ล่ะ
อยู่พี่น้อง
อยู่บ่ เอาอีกแล้วครับ
หลุดวะ
ฮะ
หลุด
รถตี โอ้ยหลุดจับ
อยู่พี่น้องอยู่
อยู่บ่
อยู่
อยู่ว่าซั่นพี่น้อง ปลายังเนาะ
ชมพี่น้องคอยชมรอชมคอยชม สบายอีกแล้วพี่น้อง
สวายหรือปลายังวะ
สบาย
สวายจริง
สบายหน่อย
สวายหน่อยจิ โอ้มีแต่ปลาสวายเลยวะ
เขาให้เอาบ่วะ
ไม่รู้แล้ว โอ้ของบ่าวโจก็ตัวใหญ่เถอะวะ
เอามาใส่นี่เมีย
เป็นไหม จริงยัง
ติดเงียงมันพี่น้องเลย ดึง ไปแจ้งทางมาดึง ยางอะไรเดี๋ยวไป ไว้ใครพี่น้องเอ้ย
สองแต้มสองแต้มแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องเสียบเนี่ยเอาโฟมนี่ละเสียบ
ชม2 เม็ดเลยของอิ่ม
สองแต้มเนี่ยนี่โอ้ นั่งกระโดนเติบแล้ว พอ2 ชั่วโมงไปปะ
เฮ้ยเอามาเที่ยงจะโมงเหรอ
บ่ายโมง
ชั่วโมงเดียวได้สองตัวพี่น้อง พึ่งเดียวอีกนะพี่น้อง เอาเบิ่งบนง่ายดอกคะแนนติดเทียแรกเทียสองเทียสามเทียสี่เทียห้ามาโลด เท่าเดียวบ่โดน
เอาไปข้างไหน
ลบตาเลยพี่น้องเกาะตา
แจ๋วแจ๋ว ตอนนี้เอามาสามขั้นครับพี่น้องมือนี้ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว แต้มที่สามแต้มที่สาม อยู่ไว้อยู่นี่
อยู่เอ้ยหมุนยากเลยโอ้มีมันห่างกันตัวนี้ หลอกมึงห่าง
มันพันสายหรือเปล่า
เดี๋ยวเอาเนี้ยมาตักไหม โอ้หลอกก็ห่างแล้ว
ตะกัวมันดิ่นขึ้นมาทึ่งๆหรือเปล่าเนี่ย
เด็ดพูดเดี๋ยวบนนี่
มันมีตะกัว
ก็สวยอีกแล้วพี่น้อง
แต้มที่สามแต้มที่สาม ตะกัวแลนขึ้นมาทึ่งๆ เฮ้ยปลายัง
ปลายังวะพี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้งจักปลายังละ
เฮ้ย
เดี๋ยวเบิ้งตัวปลาก่อนพี่น้อง
อุ้ยเดี๋ยวหน้าตาก่อน
ออกมาพี่น้อง
นี่ละแต้มนี่ละสิได้กิน
ลงหมองโตลงหมองโต
อู้ ไป เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โอ้เบ็ดขาดพี่น้องเอ้ย
โอ
ซ่าหลาย
้ ซ่าอีหยังวะไปฝืนมันโพด
บ่ได้ฝืน โอ้พี่น้อง <laughs> เบ็ดขาด
โอ้
โอ้เบ็ดว่ามาฐานเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เสียดายว่ะ
โอ้
เสียดายไป
บ่ให้มันอันไหนก่อนเว้ยฝืนมันโพดหรือเปล่าบ่หั่น
บ่ได้ฝืนลอกนี่งูขิวแดกนี่ลอกกระห่างก็ลอก
โอ้ เบ็ดขาดซ้ำพี่น้อง โอ้
ไม่เอาไหม
เซ็งเถอะวะ
โอ้เสี่ยงเหรอบ่าวม่อนนี่
เอาอีกแล้วพี่น้อง สิว่าแต้มที่เท่าไหร่ล่ะบัดนี้แต้มที่3แล้วมั้งที่แรกมันขาด เดี๋ยวเนี่ยตามกัน ไปยังวะ
ครับพี่น้อง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่เพิ่งฝืนมันคัก
บ่ได้ฝืนปล่อยมันไปอยู่
ปล่อยมันเล่นก่อน โอ้ ปลาสวายอีกอะ โอ้
โอ้
บ่ขาดปลาสวายนะ
ขาดดอก เดี๋ยวเตรียมเลยพี่น้อง
ปลาสวายอีกอะ
เตรียมที่สามพี่น้อง พี่น้องครับมัน นี่แหละต้มแซ่บๆกันเขาให้เอาออกนี่
สามแต้มพี่น้องสามแต้ม สามแต้มแล้ว โอ้เสียดายปลานั่นเด้
ดูไปยังเอาตรงนี้ก็ได้
สามแต้มพี่น้องสามแต้มเดี๋ยวมาลุ้นต่อไปครับ
มันละเหรียญเวลาอีกฮอดบ่าย 3มันละบัด <laughs> เหลือแต่บ่ายโมงครึ่งหมด
เอาเลยครับตัวนี้แต้มที่สี่แต้มที่สี่ ปลายังบุ เอ้ย ตัวนี้น่าจะเอ็นดีอยู่ดอก
เงี้ยบ่พี่น้อง
เอ้ยใจเย็นใจเย็นไปแล้ว
ลงไปอีกไหม
ปลาสวายบ่วะ
บ่ปลาเก่า
กระตื้น
ตกน้ำ
เอ๊ะ ค่อยๆลากมาเอ้ยลากอีสานจิล่ะลากขั้น
จังสิล่ะ
ให้ขั้นมันโค้งมา เอ็นตึงก็ขาดจ้ะเอาละไหม
ตักมันสิหลุด
เอาพี่ โอ้ยเรียบร้อยพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวคักบาดนี่ หลุดซ้ำ
รถพอดีวะ
หลุดพอดี
เออ
โอ้ยหลุดพอดีพี่น้องเอ้ย จื้อบ่บาดนี่
สิได้ปล่อยอะปลาสวาย
ปวดปลาสวายแต่เนาะ
สุดท้ายพอดีเลย
งูเขาห่มเนี่ย กัก
โอ้ใหญ่ครับพี่น้องใหญ่ครับ
อ่ะ คือเดี๋ยวพี่น้อง
พอดีว่าสิเก็บพอดี เฮ้ยโซ่ดู เอา ถือโซ่ดู
บาโจครับ3 ชั่วโมงครับพอดี3 ชั่วโมง พอดีตัวหนึ่ง
โอ้ เจ๋วเจ๋ว
เดี๋ยวพอดีครับ
จุกโลบุนี่3 โลมั้งนี่
พอแล้วพี่น้อง
แจ๋ว
เอายังนี่
เอาแล้ว
พอแล้วพี่น้องกลับบ้านแล้ว
คลิปนี้ก็จบเท่านี้แหละพี่น้อง
ได้ลาบแล้วโอ้เนี่ยเติบเลยนี่เดี๋ยวหาแนวแทกก่อน
ลาบแล้ว
ก็เลยพี่น้องเนี่ยอะไร
คลิปนี้ก็จบเท่านี้แหละพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเลยนะครับ สวัสดีครับ